Cheer Reader
ชีวิตดือๆด้วยหนังสือหนึ่งเล่ม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Cheer Reader นะคะ ชีวิตดือๆด้วยหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ใน EP นี้เรามีแขกรับเชิญมานั่งคุยกับเรานะคะ แขกรับเชิญของเราคนนี้อยู่ในวงการมากว่า 10 ปีค่ะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราชวนเขามาคุยเรื่องเพศออกรายการกันนะคะ เพราะหนังสือที่เขาหยิบมาเล่มนี้จะบอกเราว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่เพศชายหรือเพศหญิง หรือมีเพศใด ๆนะคะ อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะซินทศพรนะคะ
สวัสดีฮะสวัสดีสวัสดีพี่ก็ไม่ต้องทศพรก็ได้ฮะซินธรรมดา
ซินค่ะซินเพราะเราเรียกกันซินเนี่ยน้องเขาเขียนมาในสคริปต์ดิฉันเขียนอ่านให้เขาให้ครบ
<laughs>
วันนี้ชวนมาคุยกันเรื่องหนังสือ
อาใช่ใช่
ใดๆจริงๆเจอกันร่วมงานกันอยู่บ้างแล้วเราก็จะ ติดตามผลงานก็จะเป็นงานเพลงเนาะอะไรอย่างนี้เริ่มต้นดีกว่า
อืม อืม
คนอาจจะไม่รู้เราเป็นนักอ่านอยู่แล้ว
ฮะ อ่าใช่ฮะก็คือชอบเรื่องเกี่ยวกับภาษาอืม
หนังสือแนวที่อ่านจะเป็นแนวไหนประมาณไหนคะ
ถ้าตอนเด็กๆเลยเนี่ยที่เริ่มอ่านจริงจังเนี่ยจะเป็นนิยายแปลของญี่ปุ่น ฮะก็คือถ้าช่วงนั้นใครจำได้เนี่ย ที่หนังสือนิยายแปลญี่ปุ่นที่เหมือนเริ่มบูมบูมช่วงแรกเนี่ยก็คือ The Ring
The Ring
The Ring คำสาปมรณะใช่ไหมฮะเออที่ตอนนั้นมันเหมือนมันเป็นแบบจุดที่แบบตัว
เรื่องฮิต
ทำให้คนแบบรู้จักวรรณกรรมแปลญี่ปุ่นใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยแบบอ่านมาเรื่อยๆก็
วรรณกรรมญี่ปุ่น
ที่ซินชอบอ่านจะไม่ใช่แนวแบบ horror อย่างเดียวนะก็จะเป็นมีหลายๆแนวก็พัฒนาอ่านมาเรื่อยๆฮะมีทั้งแนวแบบสืบสวนสอบสวน มีโรแมนติกดราม่าอะไรเงี้ยหรือว่าแนว literature ที่แบบเป็นงานเขียนแบบงานเขียนงานเขียนจริงๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ก็แปลว่าอ่านค่อนข้างกว้างเหมือนกันแนวที่อ่านจะค่อนข้างกว้างไม่ได้สโคปอยู่แบบอันใดอันหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ฮะใช่
แล้วก็ จะเป็นแปลญี่ปุ่นก็จะเยอะเป็นความสนใจส่วนตัวของเราอะไรอย่างนี้
อืมส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่ ใช่ฮะใช่ใช่
จากการเป็นนักอ่านเนี่ย มันมีผลต่อการที่เราเป็นคนเขียนเพลงไหม เพราะเรารู้จักซินนะทั้งเป็นนักร้องแล้วก็เป็นคนเขียนเพลงด้วยเราได้
อืม ฮะ
material เหล่านั้นจากการอ่านไหมคะ
มีผลนะมีผลนะคือ ทั้งสองอย่างทั้งเรื่องของการฟังเพลงแล้วก็ด้านภาษาเนี่ยมันค่อนข้างแบบเหมือนส่งเสริมกันอยู่แล้วนะครับคิดว่าเราได้หลายๆอย่างนะคือได้มุมมอง ความคิดบางอย่างมาจากหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
หลายครั้งก็จะได้คลังเขาเรียกว่าคลังคำศัพท์บางอย่างที่แบบ
อ่า
เราคิดว่าคำนี้เออน่าสนใจแบบสามารถเอามาใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็หยิบมาใส่ในเพลงเราเอามาเขียนในเนื้อเพลงทีนึง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เออนั่นก็เป็น material ที่เราได้จากการอ่านหนังสือคือไม่ใช่แค่เรื่องคำและภาษา
อืม
แต่ความคิดใช่ไหมมุมมองความคิดหลายๆอย่างก็จะได้จากหนังสือด้วย
อืมมุมมองต่างๆใช่ๆครับ
อ่ะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของซินกับทั้งในฐานะคนอ่านและก็คนเขียนเพลงที่ได้แรงบันดาลใจมา
อืม ใช่ครับ
วันนี้ SIN หยิบหนังสือมาหนึ่งเล่มที่จะมานั่งคุยกันวันนี้ เล่มนั้นคือเรื่อง
ใช่ใช่ ก็หลายคนอาจจะเก็งกันว่าน่าจะต้องหยิบวรรณกรรมญี่ปุ่นเพราะว่าเราเกริ่นกันมาตอนแรกใช่ไหมแต่ว่า
ญี่ปุ่นไหมนะ
<chuckles> เล่มนี้คือไม่ใช่เลยฮะเล่มนี้เป็นหนังสือที่เขียนโดยคนไทย ก็จริงๆแล้วจะเป็นคอลัมน์สั้นๆอยู่ในหนังสือ A Day ฮะแล้วก็เล่มนี้เนี่ยก็คือเหมือนเป็นรวมเล่ม จาก
จากคอลัมน์
คอลัมน์นั้นก็คือ genderism
Genderism
genderism นั่นเอง
โดย
ใช่
รวมๆของ Genderism มันพูดถึงอะไรคะ
รวมๆถ้าฟังจาก ชื่อเรื่องเนี่ยคนอาจจะคิดว่าโหมันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องเพศที่แบบ
เพศศึกษาไหมจ้าหรือยังไง
เพศศึกษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้พูด เรื่องเพศแบบนั้นอย่างเดียวมันจะพูดเรื่อง วัฒนธรรมเรื่องเชิงอำนาจเรื่องเชิงการเมืองที่มันแวดล้อมอยู่กับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางเพศอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ คือ ไม่ได้พูดเรื่องเพศแค่เรื่องเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ทางเพศ
อา
แต่พูดถึงองค์ประกอบอื่นๆในสังคมในชีวิตซึ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะเชื่อมโยงอยู่กับความเป็นเพศ
ใช่ ใช่ใช่ซึ่งมันเรารู้สึกว่าความเป็นเพศเนี่ยมันแบบแทรกซึมอยู่ใน หลายๆอย่างอยู่ในแบบรอบตัวชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
โดยที่บางทีเราไม่รู้สึกตัวเนาะ
โดยที่เราไม่ได้รู้สึกตัวขนาดนั้น
เรารู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติหรือเราก็มีมุมมองแบบนี้เป็นปกติแต่จริงๆแล้วพอมองลึกลงไป
ใช่ ใช่ อืม
มันเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ซึ่งซินรู้สึกว่าเออมันพออ่านแล้วมันก็แบบน่าสนใจแล้วมันค่อนข้าง ต้องใช้คำว่าเปิดหูเปิดตาเราเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยซินก็ เหมือนได้มีเขาเรียกอะไรความรับรู้หรือที่เขาเรียกว่าความตระหนักรู้เรื่องเกี่ยวกับเพศหรือเพศศึกษาเนี่ยก็มาจากพวกสื่อต่างๆหรือว่าหนังสือการ์ตูนเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเหมือนแบบแทรกซึมมาโดยที่แบบเราอาจจะไม่ได้รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไม่รู้ตัว
ในหนังสือเล่มนี้ก็ค่อนข้างแบบเหมือนเป็นอะไรที่ เป็นในเชิงลึกมากไปกว่านั้นใช่
เชิงลึกมากขึ้น ชอบอันนี้อ่านคำนิยมของคุณคำผกาเขาบอกว่า Genderism ของคุณโตมรช่วยสอนเรื่องเพศสภาวะช่วยเอาเรื่องเพศสภาวะลงมาจากหอคอยงาช้างจากประเด็นที่ถกเถียงกันในแวดวงวิชาการเพื่อขยายมุมมองเรื่องเพศว่าไม่ใช่แค่จูหรือจิ๋มและกิจกรรมปี้ปี้นอนนอนแต่เรื่องเพศอยู่กับเราในทุกลมหายใจสัมพันธ์อยู่กับจุดยืนทางการเมืองของเราศาสนาที่เรานับถือการศึกษาที่หล่อหลอมเรามาสภาพทางเศรษฐกิจรูปแบบของครอบครัวตลอดจนชนชั้นที่เราสังกัดอยู่
อืม
แปลว่ามันอยู่ในทุกอนูในชีวิตเราทั้งที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัว
ใช่ ใช่ใช่ครับ
และมันมีผลเหล่านั้นแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราว่ามันน่าจะเหมาะกับยุคปัจจุบันตรงที่เราเริ่มตระหนักรู้กันมากขึ้นว่า
ใช่ใช่
โลกมันไม่ได้มี1และ2 ชายและหญิงสองข้างอีกแล้วมันมีอื่นๆและอื่นๆ
อา ใช่ ใช่มันเหมือนกับปัจจุบันนี้เราก็ มี ความคิดความอ่านอะไรหลายๆอย่างที่มันเหมือนแบบพัฒนามาจากช่วงนั้นที่หนังสือออกก็คือปี
48
2548 ซึ่งก็แบบ10กว่าปี ใช่ไหมฮะ10กว่าปีมาแล้วในเนี้ยซินเลยรู้สึกเหมือนกับว่ามันอาจจะ
อา
ต้อง mark ไว้นิดนึงสำหรับคนที่อาจจะอยากไปตามหาอ่านว่ามันเป็น บันทึกเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้
ในยุคสมัยนั้น
ณยุคนั้น
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ในเรื่องเพศหลากหลายเนาะต่อให้มันยังรู้สึกว่าไม่ได้อัปเดตเท่าปัจจุบันแต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเอามาคิดต่อแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ อา อาใช่
สำหรับใครที่ยัง ไม่คุ้นเคยอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันช่วยเปิดโลกความคิดไหม
อืม เปิดโลกใช่ๆ
สำหรับตัว SIN เองมันส่งผลอะไรกับเราตอนที่ได้อ่านเล่มนี้
ครับก็ สำหรับ SIN ว่าอย่างที่บอกอย่างแรกเลยก็คือมันเปิดโลกเราเนี่ยแหละและอย่างที่สองมันคือทำให้เราได้กลับมาคุยกับตัวเองแล้วก็มองกับตัวเองอะว่าแบบ จริงๆเรามีความคิดเห็นเกี่ยวกับมันอย่างไรเรามีความรู้เกี่ยวกับมันที่ เขาเรียกว่า ครอบคลุม
อืม
ครบแบบองศาของมันแบบดีแล้วหรือยังหรือว่า
อืม
เรามีความชอบ อย่างไรกันแน่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็สามารถได้ทำให้เราแบบทำให้คนอ่านแบบเราๆเนี่ยได้แบบ
อา ชอบ
explore ตัวเองด้วย
อา
จากสิ่งที่เราได้อ่านอะไรอย่างเงี้ย
ชอบคำนี้ชอบว่าเรามีมุมมองที่ครอบคลุมทุกองศาไหมเนาะเพราะบางทีเราความคุ้นชินของเราอ่ะมันทำให้เราแบบมองแค่นี้และแค่นี้แต่จริงๆแล้วมันกว้างหรือมีอะไร
อืม ใช่ บางอย่างที่เรารู้อืม ใช่ บางทีเราอาจจะรู้เรื่องบางเรื่องแค่แบบ90 องศาแต่พอสมมุติว่าเราได้อ่านหรือว่าได้ศึกษาอะไรบางอย่างแบบให้เวลากับมันเยอะขึ้นมันอาจจะแบบเปิดออกกลายเป็น180หรือมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา แล้วมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองหรือทัศนคติเราไปได้ด้วย
ใช่ๆครับ
มีบทไหนหรือตรงไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะอยากให้ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ก็ จริงๆอาจจะต้องออกตัวก่อนว่าอ่านเล่มเนี้ยมานานมากแล้วนะอาจจะแบบมีหลงๆลืมๆบางบทไปบ้างนะครับแต่เท่าที่จำได้เนี่ยที่มีเหมือนที่คั่นเอาไว้เนี่ยครับก็ จะมี บทหนึ่งที่คนเขียนเขา เล่าให้ฟังว่าเขาเคยไปเที่ยวณประเทศประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบ เหมือนเดินไปตามท้องถนนแล้วก็จะรู้สึก แปลกกับภาพที่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นภาพของผู้ชายปกติ ลุกปกติมากๆแต่ว่าเดินจูงมือจับมือกันหรือว่า นั่งแล้วก็แบบซบไหล่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งเขาก็เลยเหมือนแบบ
ซบอิง
หลังจากที่เขาไปเห็นแบบภาพเหล่านั้นแล้วเขาก็เหมือนศึกษาลึกลงไป ในเชิงวัฒนธรรม ในเชิงความเป็นอยู่ของ ในประเทศประเทศนั้นว่าแบบเอ๊ะมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยจนเขาได้คำตอบว่าจริงๆมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชุมชนนั้นที่ ผู้ชาย ทั่วไปจะแบบสามารถ
จะมีปฏิสัมพันธ์กันแบบนี้
แสดงออกกันแบบนั้นได้โดยที่แบบเขาไม่ได้คิดอะไรมาก
โดย แล้วก็ไม่ถูกตัดสินว่า
อา
เธอแปลกเธอเบี่ยงเบนหรือเธอเป็นอะไร
ใช่ คือมันเหมือนเป็นเรื่องปกติในสังคมนั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เขาอันนี้ก็เป็นการเปิดโลกของเขาเหมือนกันซึ่งเราคนอ่านแบบพอได้อ่านแล้วก็อ๋อเออมันแบบ
อา
มันก็มีพื้นที่ที่เป็นแบบนั้นประมาณนั้น
เออ เออๆอันนี้น่ารัก
เออก็เลยแบบรู้สึกว่านี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบเออก็แบบเปิดโลกเราดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ ครับ
Genderism chapter ที่4เขาบอกว่า ความวิตริตวิตถารของเซ็ก อันนี้เป็นเรื่องที่เราแบบ
อา
พอพูดขึ้นมาในสังคมบริบทแบบบ้านเราอ่ะมันจะคนจะเริ่มขมวดคิ้วแล้วนิดนึงว่า
อืม อืม
อืมยัง
มันคือเรื่องอะไรนะอะไรอย่างงี้
มันคือเรื่องอันมันยังไงนะลองเล่าให้เราฟังหน่อยว่า
ใช่ อาก็จริงๆในบทเนี้ย เรารู้สึกว่าพาดหัวแบบแรงมากใช่ไหมแต่ถ้าเราเข้าไปอ่านจริงๆอะมันไม่ได้แบบ ไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันใน chapter เนี้ยเขาก็เล่าแค่ว่าเหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ เป็นคนรู้จักน่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนรู้จักของคนเขียนอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
เขาก็เล่าว่าแบบ เพื่อนเขาคนเนี้ยคือ เป็นคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับ ผู้ชาย
อืม
อะไรแบบเนี้ยคือ
หมายถึงความสัมพันธ์ทางเพศนี่แหละเออ
อาใช่แล้วก็ไม่ได้ชอบที่จะมีความสัมพันธ์ เขาเรียกอะไรในเชิงแบบแฟนเป็นแฟนกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นผู้หญิงที่ชอบ ใช้ชีวิต อิสระคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ซึ่งเขาก็จะเล่าว่าเพื่อนเขาคนเนี้ยเคยเหมือนแบบ
คนเดียว
หยิบสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาให้เขาดู ซึ่งนั่นก็คือ วัตถุที่เป็นรูปปลาโลมา
ปลาโลมา
<chuckles> ปลาโลมาใช่ครับก็ถ้าให้พูดกันแบบ ตรงไปตรงมาเลยก็คืออันนั้นมันก็คือแบบ
อุปกรณ์ตอบสนอง
อุปกรณ์อุปกรณ์บางอย่าง
ทางเพศของเขา
ใช่ ใช่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ งเหตุเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาไม่ชอบการมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้ชาย
อืม
และใช้อุปกรณ์ในการ ตอบสนองทางเพศของตัวเองในรูปแบบเฉพาะของตัวเองอะไรแบบนี้
ใช่ของตัวเองซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นรสนิยมของคนคนหนึ่งมันก็ไม่ได้มี
อ่า
ผิดมีถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ได้มีผิดมีถูกแล้วก็มันคือถ้ามันอยู่ในบนพื้นฐานของการที่ เป็นความชอบส่วนตัวและไม่ได้ทำร้ายใครเราคิดว่ามันก็เป็น
อืม
choice ของเขาที่เขาสามารถเลือกได้โดยรู้สึกว่าเขาไม่ควรโดนถูกตัดสินเหมือนที่พาดหัวมันบอกว่าความวิปริตวิตถารของเซ็ก
ใช่ ใช่ๆ ใช่
ซึ่งกลายเป็นว่าเฮ้ยจริงๆมันคือรสนิยมส่วนตัวโดยเฉพาะของเขาแล้วเราไม่ควรตัดสินใครว่า
อืม
เธอเป็นคนแปลกประหลาดเธอแบบไม่ได้เธอแบบอันนี้ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้น
ใช่ๆ อา ถูกต้องเรามีความรู้สึกว่าในโลกนี้มันมีความแบบหลากหลายมากกว่านั้น
เออ อืม
มากอะไรอย่างเงี้ยอืม
เหมือนที่ SIN บอกว่าโอเคเล่มเนี้ย Genderism เนี่ยมันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์
ใช่
ความคิดในช่วงเวลานั้น
ความคิดณช่วงเวลานั้น
แล้วมันก็ เปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ซึ่งเรารู้สึกว่าความเป็นเพศ
อืม
ใดๆเนี่ยมันต้องเรียนรู้ไปตลอดเนาะ
ใช่มันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆใช่ครับใช่ๆ
มันไม่จบสิ้นเนาะ อืม ดีจังเลยอะ
ประมาณนั้น
สมมุติว่าถ้าเราถามว่าคิดว่า SIN ว่าหนังสือเล่มเนี้ย แนะนำให้ใครสักคนหรือคิดว่าน่าจะเหมาะกับใครที่ควรจะอ่าน
ซินว่าเหมาะกับคนทุกคนเลยนะไม่ว่าคุณจะ มีเขาเรียกมีชุดความคิดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ เรื่องราวทางเพศอะไรอย่างเงี้ยสามารถไปอ่านได้ ทั้งหมดเลยฮะแล้วก็ ซินว่าถ้าจะให้ดีอ่ะ เหมือนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเยาวชนก็น่าจะสามารถอ่านได้เพราะว่าในนี้มันไม่ได้มีพูดเรื่องอะไรที่แบบไม่ดีอ่ะ
เกินเลย
เออมันเหมือนมันในแต่ละบทอ่ะ คนเขียนเขาเหมือนกับชวนให้เรามา ขบคิดแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มากกว่า
อืม
ใช่แล้วก็ ซินว่ามันน่าจะดีถ้าแบบเหมือนเราอ่านแล้วอย่างที่บอกเราได้ คุยกับตัวเองไปด้วยว่าจริงๆแล้วเราแบบมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าแบบ ตัวตนเราเป็นยังไงเราแบบมีความชอบอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืม
มันตั้งคำถามได้หลายแง่มุมมากเลยเนาะเราว่าดีจังเลยว่าที่หนังสือเล่มหนึ่งที่เราหยิบขึ้นมาอ่านแล้วเราสามารถตั้งคำถามและแตกแขนงความรู้ความคิด
ใช่ๆๆ อืม
ทัศนคติของเราได้ไปได้อีกกว้างไกลซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะก็อาจจะเป็นเล่มหนึ่งที่ให้ความรู้สึกแบบนั้นนะคะนั่นก็คือ Genderism นะคะเขียนโดยโตมรสุขปรีชานะคะสำนักพิมพ์อบุ๊กนะคะเล่มนี้
อืม
เนาะ
ใช่แล้ว
ย้ำอีกครั้งสำหรับส่วนตัวดิฉันคิดว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของ Feminism LGBTQ หรืออะไรใดๆเราคิดว่าเหมาะกับทุกเพศ
อืม ใช่
และอาจจะทุกวัยด้วยซ้ำที่เราจะได้เรียนรู้และเปิดโลกมุมมองของโลกใบนี้ไปด้วยกัน
อืม ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วซินมีความรู้สึกว่า เราทุกคนน่ะ ในสักช่วงหนึ่งของชีวิตอะเราจะรู้สึกว่า เรามีความแตกต่างจากคนอื่น ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเรา เราเขาเรียกอะไรมีรสนิยมบางอย่างไม่เหมือนเขาแต่ว่า ซินคิดว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นมนุษย์และมนุษย์ทุกคนน่ะมีความต่างกันในความชอบ ความไม่ชอบหรือว่า รสนิยมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ไม่เหมือนกับ คนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าเราไปอยู่ในสังคมบางที่ที่เขามีความชอบแบบเดียวกันหมดแล้วเรารู้สึกแตกต่างไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่ชายหญิงLGBTQ อย่างเงี้ยก็ทุกคนอาจจะรู้สึกในบางครั้งว่าเราแตกต่างเพราะว่าเราชอบอะไรไม่เหมือนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิดว่าหนังสือเล่มเนี้ยถ้าได้อ่านก็อาจจะทำให้ บางคนคลายข้อสงสัยในตัวเอง
ในตัว
ลงไปได้ฮะ
ใช่เลยดีมากเลยค่ะขอบคุณ
อืม
SIN มากๆที่วันนี้เอาหนังสือเล่มนี้มาแนะนำกันนะคะ Genderism เล่มนี้นะคะ เราว่าต้องค่อยๆอ่าน
ใช่
แล้วค่อยๆตั้งคำถามแล้วตอบคำถามของทั้งตัวเองและสิ่งแวดล้อมที่เรากำลังเจออยู่
ใช่ ใช่ๆเพราะหนังสือค่อนข้างหนาพอสมควร
น่าจะสนุกดีทีเดียวนะคะ
<chuckles> ครับ
ขอบคุณ SIN ที่วันนี้มานั่งคุยกันนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อ่ะ ฝากหน่อยมีตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราติดตามได้อยู่บ้างสำหรับของ SIN
ครับ ก็
เพลงใหม่เพิ่งปล่อย
ใช่เพลงใหม่เพิ่งปล่อยครับแล้วก็ล่าสุด SIN ก็ไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ เพลงในซีรีส์ของ GMMTV ด้วยนะครับก็คือเรื่องMoonlight Chicken
มิลาชิเก้นพระจันทร์มันไก่
ใช่พระจันทร์มันไก่ก็ฝากติดตามด้วยละกันฝาก Instagram ละกันฮะ Sin Official นะฮะแล้วก็ช่อง YouTube ของ Sin ก็ Sin Official เหมือนกันเข้าไปฟังเพลงกันได้ในนั้นก็จะมีอัปเดตผลงานเพราะว่าตอนนี้
ซิน Official เหมือน
SIN เป็นศิลปินอิสระเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยแหละจะใช้ช่องทางเหล่านี้ในการ คุยกับแฟนเพลงหรือว่าปล่อยเพลง
ได้นะคะฝากติดตามผลงานของ
ประมาณนี้
SIN กันนะคะ ชอบนี้มากเลยอ่ะ เพลงเวอร์ชันฉลอง10 ปีที่ทำกับพี่โซ่อ่ะ
อ๋อเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
เวอร์ชันนั้นดีมากโอ้เวอร์ชันนั้นคือดีมากแบบ
อ๋อขอบคุณ
มันให้ความรู้สึกของการแบบ ย้อนเวลากลับไป
อาย้อนกลับไปใช่ๆอือฮึ
อ่ะ ชอบมากเลยค่ะอ่ะฝากติดตามผลงานของ SIN ด้วยนะคะ แล้วเผื่อมีโอกาสหน้าชวนมานั่งคุยกันใหม่เผื่อมีหนังสือ จริงๆเขาเป็นนักอ่านอยู่แล้ว ในคลังหนังสือเขามีหลายเล่มขนาดรอบนี้ยังเลือกไม่ถูกว่า เล่มไหนคุยก่อนดีนะอะไรอย่างนี้
จะเอาอันไหนดี <chuckles> ใช่
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า น่าจะได้ชวนมาคุยกันใหม่นะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณ SIN นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ฝากติดตามนะคะ รายการ Cheer Reader ชีวิตดือๆด้วยหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ทุกวันพุธเว้นพุธนะคะ ทาง YouTube Facebook นะคะ Podcast เทยเที่ยวไทย and Friends นะคะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งใน SoundCloud นะคะ Spotify แล้วก็ Apple Podcast นะคะ ฝากด้วยนะคะ หรือใครมีหนังสืออยากแนะนำเราบ้างนะคะ หรืออยากมีเรื่องของตัวเองเอามาเล่าให้เราฟัง เผื่อเราจะเลือกหนังสือสักเล่มที่เหมาะกับคุณเอามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ได้นะคะ
อืม
ก็เอามาแนะนำกัน ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้ก๊อฟกับ SIN ไปแล้ว สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
Cheer Reader
ชีวิตดือๆด้วยหนังสือหนึ่งเล่ม